แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชม ตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ มีเงินเข้าหลายรายการ ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ คนที่ถือบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินเยียวยาอะไรบ้างนะคะ รวมทั้งเงินเข้าหลายรายการเป็นเงินอะไรบ้าง กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามไทม์ไลน์การจ่ายเงินสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่อง Esan Zap ค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้นะคะ ก็ยังคงจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ เริ่มจ่ายกันวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ โดยโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ แต่ยังคงจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ที่ทางรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศค่ะ ในแต่ละเดือนก็จะมีการโอนเงินเข้าแล้วก็มีการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง ค่าแก๊สหุงต้ม รวมถึงมาตรการอื่นๆ ทั้งส่วนลดน้ำประปา ค่าไฟฟ้า แล้วก็เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนเลยค่ะ ในส่วนของเดือนสิงหาเรามาดูรายการแรกนะคะ ในส่วนของบัตรคนจนนะคะ ทางรัฐบาลตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็คือจะเริ่มโอนจากทางกระทรวงการคลังในโครงการเพิ่มกำลังซื้อในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเพิ่มกำลังซื้อคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียน กระทรวงการคลังโอนเงินให้ทุกเดือนทุกวันที่หนึ่งด้วยนะคะ นานหกเดือน วงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทตลอดระยะเวลาของโครงการ ซึ่งจะได้รับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนรายการที่สองก็คือกระทรวงการคลังเขาจะโอนเงินในส่วนของพื้นฐานที่ได้รับเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับทุกๆเดือนในวันที่หนึ่งนั่นก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคและก็บริโภคค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการโอนเงินเข้าบัตรนะคะ ให้คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนจะได้รับอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน เมื่อนำมารวมกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ก็จะได้อยู่ที่สองรายการก็คือสองเด้ง อยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะนี่คือในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจน แต่ที่นี้ในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจน แล้วก็อยู่ในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ ในส่วนของเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบ่งเป็นหนึ่งค่ารถโดยสารต่างๆนะคะ ก็คือเดือนละห้าร้อยบาทนั่นเองค่ะและก็ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งตรงนี้ต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐกับทางรัฐบาลค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อหรือว่าเป็นในส่วนของพื้นฐานที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ไม่สามารถสะสมแล้วก็นำไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังคงมีการจ่ายเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่อง คือคนที่สมัครเข้าร่วมโครงการกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ในพื้นที่ของท่าน แล้วก็ประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็ในพื้นที่ของท่านเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์นี้ โดยการโอนเงินในส่วนของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการปัจจุบัน แต่กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตามสิทธิมาตรการเนี้ยได้วงเงิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนดก็ถือว่าต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเอง ทีนี้ในส่วนของการโอนเงินเข้าบัตรจากทางกระทรวงการคลังโอนตรงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ อีกหนึ่งรายการของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ด้วยเช่นกันก็คือในส่วนของส่วนลดค่าน้ำประปาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ การโอนเงินก็จะคนที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ นี่คือในส่วนของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่ายตามเดิมเลยก็คือคนที่ได้รับเงินในส่วนของผู้พิการนั่นเองค่ะ หมายความว่าผู้พิการที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนจะไม่ได้รับเงินเพิ่ม สองร้อย บาทตามสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คือทางครม.เขามีมติให้จ่ายเพิ่มนั่นแหละ จ่ายในส่วนของเบี้ยความพิการไปแล้วนะคะ แปดร้อย บาท อ่า แล้วก็จะมีการมาจ่ายเพิ่มอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แต่การจ่ายเงินก็คือจ่ายเข้าบัตรนะคะ เอาละค่ะ หากท่านไหนสนใจสงสัยนะคะ ในการจ่ายเงินของทางกระทรวงการคลังก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หรือว่ากรมบัญชีกลางที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้ในวันเวลาราชการ อัปเดตข้อมูลข่าวสารสรุปการจ่ายเงินตารางการจ่ายเงินผ่าแผนการจ่ายเงินของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนสิงหาคมมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ